ยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ใฝ่บุญกุศลเหลือเกินนะครับ ท่านมาร่วมบุญกุศลทุกปีกับพี่น้องญาติมายาสาคร ก็นับว่าเป็นความสำคัญของพวกเราท่าน แม้จะอยู่ห่างไกลห่างตำบลครับ ก็มาอนุโมทนาบุญกุศลด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งสะพานท่าแรง หรือว่า วัดกระซะขาวก็ดี อยู่ริมทะเลนะครับ
กันแล้วนะครับ ตั้งใจจริงๆมาจากบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยลำบากนะครับแต่มาร่วมบุญกุศลในวันนี้นะครับมีความตั้งใจอยู่แล้วก็ขอให้ท่านได้ทำให้เต็มที่เลยนะครับ จากโอกาสต่อไปนี้แล้วก็จะมีการเทพนมพึ่งอำนาจ ไม่เบานะครับแล้วก็มีภาพยนตร์ดนตรีด้วยสามอย่างด้วยกันถ้าท่านใดจะอยู่นะครับก็ขอเชิญนะครับมาอยู่ได้นะครับ ร่วม ในการหล่อพระเวลาด้วยนะครับ ในขณะนี้นะครับมีท่านผู้บริจาค เรื่องการทอดกฐินนะครับ
อิมัง มยังพันเต สะปริวารัง กฐิจีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโนทยามะ สาธุโนเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
ผ้ากฐินทานกับผ้าไตรสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินสามัคคีพร้อมญาติโยมโอกาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ถูกเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้ภาวนาว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลการคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีอุปกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรภิกษุรูปใดจึงยอมเพราะจงเพราะยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเจริญ
ขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
เครื่องอัฐบริขารแล้วนะครับ นี่แหละครับวันนี้เราตั้งใจมา ถวายผ้าพระกฐินกัน เป็นเจ้าภาพเหมือนกันทุกท่านทุกคนนะครับ เงินที่ท่านบริจาคอย่างนี้ด้วยซึ่งพลานิสงส์สองต่อด้วยกันนะครับก็ขอกราบเรียนไว้ตรงนี้ด้วย เจ้าหน้าที่ไม่นำตู้ไปถวายซะก่อนแล้วยกมาใหม่ได้ไหม ไม่ต้องเลยครับ
เรา ไว้ ในพระโดย
ต่อไป
ตั้งใจดีนะ พระของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ทันลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอจงมีส่วนได้ในกุศล เวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตาปะใดเลย
ว่า
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น ขอกุศลผลบุญนี้จงสำเร็จแก่หมู่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายหมู่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่รัก
สังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระอริยเจ้าพระสงฆ์ทั้งปวง พร้อมทั้งคณะเจ้าภาพร้านอาหาร แล้วก็คณะแม่ครัว ทุกๆฝ่ายแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายทุกๆท่าน งานนี้จะสำเร็จไม่ได้ ถ้าไม่ได้อาศัยแรงใจแรงศรัทธาญาติโยม ฉะนั้นวันนี้โยมได้ เรียกว่าการสร้างอานิสงส์ในวันทอดกฐินในวันนี้ โยมได้อานิสงส์อะไรบ้าง เพราะว่าเราดูพระ ที่อยู่จำพรรษาในอาวาสนี้ รอสายทานศรัทธาญาติโยม เรียกว่าพระต้องการได้อานิสงส์กฐิน ที่อยู่จำพรรษาก็ไม่ได้อานิสงส์กฐิน ฉะนั้นวันนี้นะว่าประการแรก โยมที่ได้นำกฐินมาทอดในวันนี้ ถือว่าเราได้เป็นเจ้าภาพทุกๆท่านทุกๆคน เพราะกฐินในวันนี้เป็นกฐินสามัคคี คนจะบริจาคมาก หรือจะบริจาคจตุปัจจัยน้อย หรือจะเป็นเครื่องไทยธรรมต่างๆ จะมากจะน้อย ก็ถือว่าวันนี้เราเป็นเจ้าภาพกฐินทุกปีไม่หมด ฉะนั้นพระคุณเจ้าได้อานิสงส์5ประการ โยมก็ได้อานิสงส์เหมือนกัน ฉะนั้นการทอดกฐินนี้เรียกว่านำผ้ากฐินมาถวายพระคุณเจ้า พร้อมทั้งได้นำอาหารคาวหวานมาถวายพระคุณเจ้า มีความสุขกายและสุขใจ แล้วก็มีพละกำลัง ทั้งกำลังกายและกำลังใจ ฉะนั้นพร4ประการนี้ อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์
ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่าน ให้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลาย และมีความเจริญ ก้าวหน้า ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนาสารสิริสวัสดิ์ อันที่เป็นมงคล จงบริบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศ สิ่งอันใดพึงปรารถนาในสิ่งที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว จงสำเร็จ จงสำเร็จทุกประการเทอญ ยะถา
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเม
มังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตังสุขโน สุปาลังเกสีเสปทวิ คะเรอภิเสเก สุปทาปินังกายกัมมังวาจากัมมังปะ สีเสปทวิโภคะเรอภิ เสภาพพุทธาปะตังสุติตังสุขโนสุ อนุเตตังสัมมาจาริสุป ทักขิณังกาย
ครับ
เม พุทธา ภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหัน
พ่อเอาใหญ่เลยครับ ในการ สมโภชนียกถานะครับ กฐินการจากการกฐินก็ดี นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอกราบขอบคุณท่านทั้งหลายนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะครับมีแผ่นทองให้ท่านรับบริจาคตามศรัทธาของท่านนะครับที่ตั้งใจจะหล่อพระก็ขอเชิญนะครับเรามีหลายอย่างด้วยกันนะครับที่กองอำนวยการด้านล่างนั้น มีอย่างไรบ้างประเดี๋ยวท่านไปชมไปดูนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่แล้วคิดว่าเจ้าหน้าที่ทางด้านล่างนะครับทางศาลาทางด้านศาลาพิธีนะครับคงเตรียมพร้อมตอนนี้ท่านผู้ใจบุญใจกุศลกำลังลงจากศาลานะครับก็ดูครับเชิญท่านชักชวนตามอัธยาศัยนะครับก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งท่านที่เคารพนะครับ